สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะ ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบแบบมีการกระจายกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูก แล้วเปิดไปที่หน้า 105 นะคะ 2.12 การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายในรูปแบบที่ 2 นะคะ เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ในส่วนของการตั้งลบแบบมีการกระจายนะคะ แต่อันนี้ก็คือการตั้งลบแบบมีการกระจายเหมือนกัน แต่เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบกระจายคราวที่แล้วนะคะ ก็คือยืม 1 ทอดใช่ไหมลูก คราวนี้เราจะยืม 2 ทอดนะคะ ยืม 2 ทอดทำยังไงดูโจทย์ที่เขาให้มา 430 ลบ 291 เท่ากับช่องว่างนะคะ อันดับแรกเลยเหมือนเดิมตั้งเลขให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงกัน หลักสิบตรงกัน หลักร้อยตรงกัน จากนั้นก็ลบในหลักหน่วยก่อน
这次我真的睡着了。
ลบในหลักหน่วยก่อนลูก0ลบ1ไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้แล้วก็ไปยืม3มา1กลายเป็น10นะคะ ก็นำ10มาลบ1ก็เหลือ9นะคะ3ตัวนี้โดนยืมไปแล้ว1ก็เหลือ2ค่ะนะคะ ต่อมาขั้นที่2ลูก ขั้นที่2ลบในหลัก10นะคะ ลบในหลัก10 3ตัวนี้โดนยืมไป1เมื่อกี้ใช่ไหมคะ เหลือ2 2ลบ9ไม่ได้นะคะ เราต้องไปยืมตัวหน้ามาอีก1จาก2ก็จะกลายเป็น12เห็นไหม ยืม2ทอดแล้วลูก ยืม2ทอดนะคะ จาก2ลบ9ไม่ได้ ยืมมา1กลายเป็น12 12ลบ9เหลือ3นะคะ12ลบ9เหลือ3ต่อมายืมต่อมาขั้นที่3ลบในหลักร้อยนะคะ4ตัวนี้ในหลักร้อยลูกโดนยืมไปแล้ว1ก็จะเหลือ3ก็3ลบ2เหลือ1นะคะ ดังนั้นคำตอบของ430ลบ291ก็จะเท่ากับ139นั่นเองนะคะเด็กๆสังเกตไหมว่า139เมื่อนำมาบวกกับ291นะคะ ก็จะเท่ากับตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือตัวนี้ลูก430นะคะ นี่เท่ากันเลยผลบวกนะคะ ค่ะ ต่อมาเปิดมาที่หน้า 106 ลูก 106 นะคะ เขาบอกให้หาผลลบใช่ไหมคะ ให้ประโยคสัญลักษณ์มาก็คือ 506 ลบ 149 เท่ากับช่องว่างนะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ เราก็ลบในหลักหน่วยก่อนเลยนะคะ
这一次
ลบหลักหน่วย
我真的睡着了。
หลักหน่วย 6 ลบ 9 ไม่ได้ใช่ไหมคะ6 ลบ 9 ไม่ได้ลูก เราต้องไปยืมตัวนี้มา ปรากฏว่า 0 ไม่มีให้ยืม ทำยังไง 0 ต้องไปยืมตัวนี้มาก่อน ไปยืมในหลักร้อยมาก่อนลูก ยืม 5 มา จะกลายเป็น 10 จากนั้นก็ให้หลักหน่วยยืมไป 1 ก็เหลือ 9 หลักหน่วยจากเดิมเป็น 6 ยืมมา 1 ก็คือ 16 เห็นไหมคะ หลักร้อยนี่ โดนยืมไป 1 แล้วเหลือ 4 นะคะ เห็นไหมยืม 2 ต่อนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะ จะได้ไม่งงนะคะ 6 ลบ 9 ไม่ได้ ใช่ไหมคะ เราต้องไปยืมในหลัก 10 มา ยืมในหลัก 10 มา แต่ปรากฏว่าในหลัก 10 คือเลข 0 นะคะ คือเลข 0 เพราะฉะนั้นในหลัก 10 นี้ต้องไปยืมในหลักร้อยมาก่อน ยืมมา 1 นะคะ จากเดิมเป็น 0 ใช่ไหม ยืมมา 1 ก็กลายเป็น 10 กลายเป็น 10 ให้หลักหน่วยยืมไป 1 เหลือ 9 นะคะ เหลือ 9 หลักหน่วยจากเดิมเป็น 6 ยืมมา 1 แล้วกลายเป็น 16 หลักร้อยจาก 5 โดนยืมไป 1 เหลือ 4 นะคะ ก็นำ 16 ลบ 9 ก็เหลือ 7 ลูก ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 2 ลบหลักหน่วยไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาลบหลัก 10หลัก 10 เหลือเราของเราเหลืออยู่ 9 ใช่ไหม เพราะว่าโดนหลักหน่วยยืมไปแล้ว 1 ก็จะเหลืออยู่ 9 ใช่ไหมคะ เดิมเลยหลัก 10 คือ 0 ใช่ไหมลูก หลัก 10 เนี่ยก็เลยไปยืมหลักร้อยมา เห็นไหมคะ ก็กลายเป็น 10แต่ว่าหลัก
这一次
10เนี่ย
我真的睡着了。
ให้หลักหน่วยยืมไป 1 ก็เลยเหลือ 9 นะคะ เราก็นำ 9 มาลบ 4 เหลือ 5 ค่ะลูก 5 นะคะ ต่อมาลบในหลักร้อยค่ะ หลักร้อย จากเดิมเป็น 5 ใช่ไหม ให้หลัก 10 ยืมไป 1 ก็เหลือ 4 4 ลบ 1 เหลือ 3 ค่ะ คำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือ 357 506 ลบ 149 เท่ากับ 357 นั่นเองนะคะ คราวนี้ดูในกรอบด้านล่างลูก เห็นไหมคะ เขามีโจทย์มาให้2ข้อเราลองมาทำกันซิ หาคำตอบซินะคะ ข้อที่1ก่อนนะ เดี๋ยวครูเพิ่งทำข้อคิดข้อพาคิดข้อที่1ก่อนนะคะ1 100ใช่ไหมคะ100ตั้งเลขเลยลูก100ลบ57นะคะ ตั้งให้ตรงกันนะคะ100ลบ57 0ลบ7ไม่ได้ ไม่ได้ก็ต้องไปยืมหลัก10มา หลัก10ก็เป็น0ทำไง ไปยืมหลักร้อยมาค่ะ จากหลัก10เป็น0ก็จะกลายเป็น10ให้หลักร้อยโดนยืมไปแล้วก็เหลือ0นะคะ มีอยู่1โดนยืมไป1เหลือ0เลย หลัก10นี้ ยืมหลักร้อยมา1เหลือเป็น10ใช่ไหม แต่ให้หลักหน่วยยืมไป1ก็เหลือ9หลักหน่วยจาก0ยืมหลัก10มาก็กลายเป็น10นะคะ เราก็เอา10มาลบกับ7เหลือ3ค่ะ9ลบกับ5เหลือ4 0คำตอบของ100ลบ57ก็คือ43นั่นเองนะคะ ต่อมาดูข้อ2ลูก ข้อ2ข้อ2ข้อ2นะคะ ตั้งเลขเลย 1,000 ลบ468 1,000 ลบ468 0ลบ8ไม่ได้0ลบ8ไม่ได้ทำยังไง ต้องไปยืมหลัก10มาค่ะ หลัก10ก็ไม่มีให้ยืม หลัก10ก็ไปยืมหลักร้อยมาเหมือนกัน หลักร้อยก็ไม่มีให้ยืม หลักร้อยก็ไปยืมหลักพันมาเหมือนกันนะคะ ยืมหลักพันก็ใจดีให้ยืมไปจาก1ตัวเองก็เหลือ0ใช่ไหมคะ หลักร้อยก็จะเหลือ10หลักร้อยก็ใจดีให้หลัก10ยืมไป หลักร้อยก็เหลือ9หลัก10ก็กลายเป็น10หลัก10ก็ใจดีให้หลักหน่วยยืมไปตัวเองก็เหลือ9นะคะ หลักหน่วยก็กลายเป็น10 10ลบ8เหลือ2 9ลบ6เหลือ3 9ลบ4เหลือ5คำตอบของข้อนี้ก็คือ532นั่นเองนะคะ ต่อมาลูกเปิดหนังสือมาที่หน้า107ค่ะ หาผลลบนะคะ ดูตัวอย่างในกรอบสีเหลืองนะลูกนะ
这次我真的睡着了。
เขาให้โจทย์มา724ครูเพิ่งตั้งเลขเลยค่ะ724ลบด้วย136 136 4ลบ6ไม่ได้ ขอยืมหน่อย ยืมหลัก10มา จากเดิมเป็นมีอยู่จากเดิมเป็น4กลายเป็น14หลัก10มี2กลายเป็น1นะคะ4 14ลบ6เหลือ8ต่อมาลบหลัก10ต่อมาลบหลัก10หลัก10 1ลบ3ไม่ได้1ลบ3ไม่ได้ขอยืมหลักร้อยหน่อยยืมหลักร้อยมา1ก็กลายเดิมมีอยู่1ก็กลายเป็น11นะคะ7นี้ในหลักร้อย ให้ยืมไป1ก็เหลือ6ลูก จากนั้นเราก็เอา11นี้11นี้ลบ3 11ลบ3เหลือ8 6ลบ1เหลือ5ต่ออบตอบข้อนี้588นั่นเองนะคะดูข้อที่2ละ อันที่2ตัวอย่างที่2นะคะเขาให้เลขมาโจทย์501ลบด้วย245ลบเลยค่ะ1ลบ5ไม่ได้1ลบ5ไม่ได้ขอยืมหน่อยขอยืมหลัก10มา1หลัก10ไม่มีหลัก10เป็น0หลัก10ก็ไปขอยืมหลักร้อยมา หลักร้อยให้ยืมตัวเองมีอยู่5ก็เหลือ4นะคะหลัก10จาก0ยืมมากลายเป็น10ค่ะ แต่ใจดีให้หลักหน่วยยืมไปตัวเองก็เหลือ9หลักหน่วยก็กลายเป็น11จากนั้นก็ลบเลย11ลบ5เหลือ6 9ลบ4เหลือ5 4ลบ2เหลือ2นะคะต่ออบตอบ256นั่นเองนะคะ คราวนี้เขามีโจทย์มาให้8ข้อลูก8ข้อให้หาคำตอบในเศษกระดาษนะคะเดี๋ยวครูพึ่งจะพาคิดสัก2ข้อ2ข้อ ที่เหลือให้ลูกคิดเองนะคะ2ข้อเอาข้อ4ข้อ4ก่อน ข้อที่4 ข้อ 4 1,000 อ่ะครูเพิ่งตั้งเลขเลย เพิ่งตั้งเลขเลย 1,000 ลบ613 613 0ลบ3ไม่ได้0ลบ3ไม่ได้ไปขอยืมหลัก10หน่อย หลัก10ก็ไม่มีหลัก10ไปขอยืมหลักร้อยต่อ หลักร้อยก็ไม่มี หลักร้อยไปขอยืมหลักพันต่อหลักพันใจดีตัวเองมีอยู่1ให้เขายืมไปเหลือ0หลักร้อยกลายเป็น10นะคะหลักร้อยให้หลัก10ยืมไปตัวเองก็เหลือ9หลัก10กลายเป็น10หลัก10ให้หลักหน่วยยืมไปตัวเองก็เหลือ9หลักหน่วยยืมมาจาก0กลายเป็น
这次
10นะคะ
我真的睡着了。
จากนั้นก็ลบเลยลูก10ลบ3เหลือ7 9ลบ1เหลือ8 9ลบ6เหลือ3 0ไม่มีนะคะ คำตอบของข้อ4ก็คือ387นะคะ ลองมาดูอีกข้อหนึ่งสิ ลองมาดูอีกข้อหนึ่งสินะคะ ครูเพิ่งตั้งเลขเลยเอาข้อ6ก็แล้วกันนะลูกนะข้อ6ข้อ6ครูเพิ่งตั้งเลขเลยค่ะ765ลบ199นะคะ5ลบ9ไม่ได้5ลบ9ไม่ได้5ไปขอยืมมา1 5ไปขอยืมหลัก10มา1กลายเป็น15หลัก10โดนยืมไป1จาก6ก็เหลือ5นะคะ จากนั้น15ลบ9เหลือ6ต่อมาหลัก10 5ลบ9ไม่ได้5ลบ9ไม่ได้ไปขอยืมหลักร้อยมา1จากเดิมเป็น5กลายเป็น15หลักร้อยให้เขายืมไปจาก7เหลือ6นะคะก็ลูกก็เอา15หลัก10กลายเป็นเลข15แล้วนะคะ15ลบ9เหลือ6นะคะ หลักร้อย6ลบ1เหลือ5ตอบตอบของข้อนี้ก็คือ ข้อ6ก็คือ566นั่นเองนะคะในส่วนของข้ออื่นๆนะคะให้ลูกลองหาใส่กระดาษมาคิดหาคำตอบลงในช่องว่างนะคะทำเองนะคะลูกนะ ต่อมาเปิดมาที่หน้า 108 ค่ะลูก 108 นะคะ แสดงวิธีหาผลลบนะคะ โจทย์มันจะเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าลูกหัดคิดฝึกคิดบ่อยๆอ่ะ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ มันก็จะง่ายขึ้น เดี๋ยวครูพึ่งจะพาคิดสัก1ข้อ แล้วที่เหลือให้ลูกคิดเอง3ข้อนะคะ ครูพึ่งคิดข้อไหนดีนะ ข้อ3มาครูพึ่งคิดข้อ3พาคิดข้อ3นะคะ ข้อ3ตั้งเลขเลย912ลบ313 2ลบ3ไม่ได้ไปขอยืมหลัก10มาหน่อย จาก2ก็กลายเป็น12หลัก10จากตัวเองมีอยู่1ให้เขายืมไปเหลืออยู่0นะคะ ลบหลัก10ก่อนลบหลักหน่วยก่อนลูก หลักหน่วยก่อน12ลบ3 12ลบ3เหลือ9นะคะ ต่อมาลบหลัก10หลัก10มีเหลืออยู่0ลบ1ไม่ได้นะคะ ต้องไปยืมหลักร้อยมา ยืมหลักร้อยมา1ตัวเองก็จะกลายเป็น10หลักร้อยมีอยู่9ให้เขายืมไป1ก็เหลือ8นะคะ จากนั้นก็ลบเลยลูก ลบหลัก10 10ลบ1เหลือ9นะคะ8หลักร้อยลูก8ลบ3เหลือ5คำตอบของข้อนี้ก็คือ599นั่นเองนะคะ ข้อ1 2 4ให้ลูกคิดเองนะคะ ฝึกคิดเยอะๆ ฝึกคิดหลายๆข้อจะได้เก่งๆนะคะ จะได้คิดง่ายๆ แรกๆมันอาจจะยากนิดนึงลูก พอคิดไปหลายๆข้อแล้วอ่ะมันก็จะง่ายเราก็จะคล่องขึ้นนะคะ ลองดูนะคะ
这次
ค่ะเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะลูก
我真的睡着了。
แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้เปิดไปที่หน้า 67 แบบฝึกหัดที่ 2.12 การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายในแบบที่2นะคะ ดูข้อที่ 1 หาผลลบนะคะ ดูตัวอย่างลูกอันแรกนะคะ ตัวอย่างโจทย์เขาบอกว่า 426 ลบ 148 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เขาก็ตั้งเลขเลย ตั้งให้ตรงกันหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ลบจากหลักหน่วยก่อน อันดับแรก ลบที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย 6 ลบ 8 ไม่ได้ไปขอยืมหลักสิบมากลายเป็น 16 หลักสิบโดนยืมไปจาก 2 เหลือ 1นะคะ ลบหลักหน่วยเลยลูก หลักหน่วย 16 ลบ 8 เหลือ 8 นะคะ ต่อมาดูหลักสิบ หลักสิบลบ 1 เหลือ 1 ใช่ไหม 1 ลบ 4 ไม่ได้ ต้องไปยืมหลักร้อยมาลูก ยืมหลักร้อยมา 1 ก็จะกลายเป็น 11หลักร้อยจาก4โดนยืมไป1เหลือ3ค่ะ ลบหลัก10เลย11ลบ4เหลือ7นะคะ ลบหลักร้อย3ลบ1เหลือ2ตอบตอบ278นะคะ ดูข้อที่1สี ข้อที่1ครูเพิ่งพาทำข้อที่1อันนี้เขาตั้งเลขมาให้แล้วลูกเขาตั้งเลขมาให้แล้ว112ลบ24 2ลบ4ไม่ได้ต้องไปยืมหลัก10มาหน่อยยืมหลัก10มา1จาก12กลายจาก2กลายเป็น12นะคะหลัก10โดนยืมไป1จาก 1มีอยู่1 โดนยืมไป 1ก็เหลือ0เรามาลบหลักหน่วยกับลูกหลักหน่วย12ลบ4เหลือ8นะคะ
这一次我真的睡着了。
ต่อมาดูหลัก10หลัก10เหลือ0แล้วทำยังไงไปยืมหลักร้อยมา จากเดิมเป็น0ก็จะกลายเป็น10นะคะยืมมาหลักร้อยมีอยู่1โดนยืมไปหมดแล้วเหลือ0นะคะ หลัก10ลบเลยลูก10ลบ2เหลือ8 0ในหลักร้อยก็คือ0นะคะตอบตอบของข้อนี้ก็คือ88นั่นเองนะคะ ข้ออื่นทำเองนะลูกนะ ข้อ2 3 4 5ทำเองนะคะ ดูหน้าที่68ต่อ68ข้อ2ลูก ข้อ2หาผลลบเหมือนเดิม อันนี้เขาไม่ได้ตั้งเลขมาให้แต่เขามีช่องมาให้เราเรียบร้อย นะคะดูตัวอย่างนะคะ658ลบ259นะคะ8ลบ9ไม่ได้ยืมมากลายเป็น18นะคะกลายเป็น18 18ลบ9เหลือ9ค่ะ5โดนยืมไปเหลือ4 4ลบ5ไม่ได้ยืมมากลายเป็น14นะคะหลักร้อยโดนยืมไป1แล้วก็เหลือ5 14ลบ5เหลือ9ค่ะ หลักร้อย5ลบ2เหลือ3ค่ะตอบตอบ399นะคะ มาดู ครูเพิ่งมาทำข้อ2นะ
这次
ข้อ2ดูข้อ 2นะคะลูก460ลบ394เท่ากับช่องว่างนะคะตั้งเลขเลยค่ะตั้งเลขเลยตัวตั้งก็คือ460ลบด้วย394
我真的睡着了。
0ลบ4ไม่ได้ไปขอยืมมา1กลายเป็น10 นะคะ อันนี้โดนยืมไป 1 เหลือ 5 อ่ะ ลบหลักหน่วย 10 ลบ 4 เหลือ 6 ต่อมาดูหลัก 10 ลูก หลัก 10 5 ลบ 9 ไม่ได้ ไปขอยืมหลักร้อยมา 1 กลายเป็น 15 หลักร้อยมีอยู่ 4 ให้เขายืมไป 1 เหลือ 3 นะคะ ดูลบหลัก 10 15 ลบ 9 15 ลบ 9 เหลือ 6 นะคะ 3 ลบ 3 เหลือ 0 ตอบตอบในข้อนี้ก็คือ 66 นั่นเองนะคะ ต่อมา เดี๋ยวนะ ข้ออื่นให้ลูกทำเองนะคะ ในหน้านี้ ข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ทำเองนะคะ ต่อมาดูหน้า 66 ลูก หน้า 66 ข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ดูครูพึ่งพาทำข้อ 3 แล้วกัน ดูข้อ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ตั้งเลขเลยลูก เขาให้หาผลลบใช่ไหมคะ เราก็ตั้งเลขเลยค่ะ 519 ลบด้วย 383การลบมันจะซับซ้อนนิดนึงนะลูก มันจะยืม บางตัวยืม2ทอด3ทอดอย่างเงี้ย ต้องค่อยๆคิด ฝึกคิดเรื่อยๆนะคะ แล้วจะคล่องนะคะดูหลักหน่วย หลักหน่วย 9 ลบ 3 9 ลบ 3 ได้เลย 9 ลบ 3 เหลือ 6 นะคะ ต่อมาดูหลัก 10 ลูก 1 ลบ 8 ไม่ได้ 1 ลบ 8 ไม่ได้ 1 ขอยืมมาหน่อย ยืมหลักร้อยมากลายเป็น 10 นะคะ หลักร้อยให้เขายืมไป 1 จาก 5 ก็จะเหลือ 4 ลบเลยหลัก 10 10 ลบ 8 เหลือ 2 หลักร้อยลูก 4 ลบ 3 เหลือ 1 ตอบตอบ 126 นะคะ ข้อที่เหลือให้ลูกทำเองนะคะ 1 2 4 5 6 ทำเองนะคะ งานของเราในวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ 2.12 ค่ะ ในหน้า 67 68 และ 69 นะคะ ให้ลูกทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหน ย้อนกลับไปเปิดคลิปดูใหม่ ค่อยๆดู ค่อยๆคิดตามนะลูกนะ ฝึกคิดเรื่อยๆ แล้วจะคล่องนะคะ
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองนะลูก ออกไปข้างนอกก็ใส่หน้ากากอนามัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ